สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมทีมนะครับกับช่อง Honda Used Car Pattanakarn นะครับ วันนี้มาในธีมสีดำกันเลยนะครับผมกับรถ Civic FC นะครับสีดำๆสำหรับผู้ชายสายซิ่งอย่างเรานะครับผมก็วันนี้จะมี สอง รุ่นหลักๆนะครับที่ทีมเอามาให้ดูนะครับผมจะเป็น Civic FC หนึ่งจุดห้า Turbo RS นะครับคันนี้คันแรกเดี๋ยวแนะนำกันไปเลย เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเมตรนะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีสามารถจัด Finance ได้เต็มเลยนะครับผม แล้วก็พร้อมตรวจสอบประวัติได้เลย ถ้าอยากสอบสอบถามส่วนไหนก็ถามมาได้เลยนะครับผม ส่วนอีกคันหนึ่งจะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับผมราคาจะถูกกว่าคันนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเองสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจก็เดี๋ยวทีมจะพาไปชมรอบๆคันกันเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างดีกว่าของแต่ละคัน ให้เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ครับ แล้วก็เรามาชมกับรถคันแรกกันเลยนะครับผมจะเป็น Civic หนึ่งจุดห้า Turbo RS นะครับ มาพร้อมด้วยไฟ แอล อี ดี นะครับ คมกันเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็มีไฟตัดหมอกสวยๆมาให้ด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวหลังจากนี้ขอเป็นเลนส์วายนะครับผม คันนี้นะครับก็จะเป็นสีดำนะครับ มีตัวนี่มาให้แล้ว เอ่อ ตัวสปอยเลอร์สวยๆมาให้เลยนะครับผม เซ็นเซอร์มาให้พร้อม รถทุกคันนะฮะสามารถตรวจสอบประวัติได้นะครับ ที่เข้ามาในโชว์รูมเรา เนี่ย เดี๋ยวแวบๆให้ดูตัว E หน่อยหนึ่งอ่า พอดีรถของเราเริ่มเข้ามาค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับผม นี่จะเป็นส่วนด้านหลังนะครับ มีถาดรองมาให้แล้วสำหรับคันนี้ ยางอะไหล่เครื่องมือมีให้พร้อมนะครับ กันซึมเดิมๆจากโรงงานนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปชมภายในกันต่อเลยครับ ครับ และก่อนที่เราจะไปดูภายในกันนะครับผม นี่ตรงคิ้วบันไดเขาก็แต่งมาให้สวยเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันเลยเดี๋ยวที่ขออนุญาตปิดประตูรถด้วยครับ อ่า สำหรับคันนี้นะครับผม เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น กับอีก เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรนะครับ นี่ก็จะเป็นสภาพภายในนะครับของเจ้า หนึ่งจุดห้า Turbo RS คันนี้นะครับผม นี่เดี๋ยวทีมขอเปิดเป็นเลนส์วายมาให้นะครับ สภาพเบาะก็ตามการใช้งานนะครับผมน่าจะมีคนนั่งคู่ตลอดนะฮะแต่ข้างหลังเหมือนก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับสำหรับข้างหลังนะแต่สภาพหนังก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้อยู่เลยครับดีอยู่เลยอ่ากล้องหลังมีให้พร้อมเซ็นเซอร์พร้อมนะครับนี่เซ็นเซอร์ดังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเลยนี่เลยนะครับช่องเก็บของมีตัวช่อง ยู เอส บี ช่องหนึ่งมาให้ด้วยนะครับไปแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันที่ส่วนสำคัญนะครับเป็นห้องเครื่องกันเลยครับครับแล้วก็มาชมในส่วนของห้องเครื่องของ Civic หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส กันเลยนะครับผมของเรานะครับก็การันตีนะครับไม่มีรถชนหนักไม่มีรถจมน้ำนะครับมานำจำหน่ายนะครับผมต้องแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับฝากระโปรงยังเดิมๆอยู่เลยนะครับบาร์โค้ดยังติดอยู่นะครับเม็ดอาร์คยังเดิมๆนะครับเดี๋ยวไล่ซูมให้ดูสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้ามาชมรถได้ที่พัฒนาการ สามสิบ ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปสรุปเรื่องตัวรถและราคารถแล้วก็ดูอีกคันหนึ่งกันก่อนด้วยครับครับก็หลังจากพาชมกับเจ้า Civic หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส เสร็จแล้วก็จะมาดูกับตัว Civic หนึ่งจุดแปด อี กันต่อเลยนะครับ เป็นโฉม เอฟ ซี เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ที่จะซูมตรงไฟให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟแบบหลอดฮาโลเจนนะครับ ไม่มีไฟตัดหมอกให้นะครับ เหมือนตัวเอ่อเทอร์โบนะครับ หรือตัว อี แอล คันนี้จะเป็นตัว E นะครับ แม็กก็จะเป็นลายแบบนี้เลยนะครับ ถ้าถ้าเป็นตัว อี แอล มันมันจะเป็นแบบสี two-tone ให้ด้วยนะครับผม แต่ว่ารับมามันจะแลกมาด้วยราคาที่ย่อมเยาวกว่านะครับสำหรับตัว E เนาะนี่จะเป็นสีดำแต่คันนี้ไม่ได้มีสปอยเลอร์ติดมาให้นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูกันที่ฝากระโปรงท้ายกันก่อนเลย อย่างคันนี้ไม่ได้มีถาดรองถาดท้ายมาให้นะฮะแต่เราจะไปดูพวกเครื่องมือแม่แรงมีให้ครบนะครับขออนุญาตนะครับ กันซึมเดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอน และเดี๋ยวเราจะพาไปชมภายในกันต่อเลยครับสำหรับตัว E คันนี้สำหรับตัว หนึ่งจุดแปด อี นะครับ ถ้าเป็นตัว E กับ อี แอล ภายในจะเป็นสีเบจนะครับ ถ้ารถข้างนอกเป็นสีดำหรือสีเทานะครับอืมอันนี้จะเป็นเบาะหนังให้เขาทำเบาะหนังมาให้เรียบร้อยนะครับผม สีครีม ก็ทำให้ภายในดูสว่างขึ้นไปอีกครับ แต่ขึ้นอยู่กับความชอบของคุณลูกค้าด้วยนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเราไปชมเลขไมล์ต่อเลยครับ Civic หนึ่งจุดแปด อี คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทรถดูเลขไมล์ไปพร้อมๆกันเลย อยู่ที่ หนึ่งแสนกับอีก สามพันหกร้อยสามสิบหก กิโลเมตรนะครับสำหรับคันนี้ สำหรับเจ้าตัว E นะครับ ผมจะไม่ได้มีกล้องหลังมาให้นะครับ เนี่ยเนี่ยจิมเข้าเกียร์ถอยหลังให้แล้ว ไม่มีกล้องหลังให้ แต่จริงๆแนะนำว่าติดเซ็นเซอร์เพิ่มก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วครับผมสำหรับคนที่ขับรถคล่องตัวอยู่แล้วนะ แล้วก็แต่เราได้สมรรถนะในการขับขี่เข้ามานะครับผมกับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ นี่ก็จะเป็น พื้นที่ด้านหลังนะครับ ก็ทำให้ดูกว้างขึ้นเนาะเหมือนทำเขาเรียกไง จริงๆไซส์ขนาดมันเท่ากันแหละ แต่ว่าภายในมันดูกว้างขึ้นกว่าคันตัว อาร์ เอส เมื่อกี้นะครับ นี่ก็จะเป็นสภาพสภาพภายในโดยรวมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปชมที่ห้องเครื่องกันต่อเลยครับ ครับ แล้วก็มาชมกับเจ้าห้องเครื่องของ Civic หนึ่งจุดแปด อี คันนี้นะครับผม ก็ ยืนยันคำเดิมนะครับของรถของเราไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับ รถทุกคันสามารถตรวจสอบประวัติได้นะครับผม จะได้ไขข้อข้องใจให้กับลูกค้าหลาย ๆ ท่านด้วยนะครับ นี่ครับฝากระโปรงเดิมๆเลยนะครับเม็ดอาร์คยัง เดิมๆเลยนะครับอ่า โอเค เดี๋ยวเราจะไปสรุปเรื่องตัวรถและราคารถทั้งสองคันกันเลยครับ ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากพาชม Civic ทั้งสองคันแล้วนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับทีมมีเบอร์ติดต่อไว้ให้อยู่ด้านล่างนะครับผมสามารถ โทรเข้ามาหาทีมได้เลยหรือแอดไลน์ตามเบอร์ที่ทีมทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ก็สำหรับ สอง คันนี้นะครับเดี๋ยวทีมจะสรุปรุ่นรถและราคารถให้กันอีกรอบหนึ่งนะครับผม คันนี้นะครับผมตามที่เห็นเลยจะเป็น Civic หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส นะครับปี สองพันสิบแปด เลขไมล์นะฮะอยู่ที่ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเมตรครับผม มาพร้อมด้วยราคานะครับ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดเครดิตดีนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะครับผม สำหรับอีกคันหนึ่งตามที่เห็นแล้วครับทีมก็จะให้เห็นเป็นตัวไฟให้เห็นชัดกันหน่อยนะครับผมจะเป็น Civic หนึ่งจุดแปด อี นะครับผม คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์มาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามพัน กว่ากิโลเมตร แต่ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเอง ลูกค้าท่านใดเครดิตดีก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเช่นกันนะครับ ฟรีดาวน์ไปเลยนะฮะ พร้อมดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะช่วงนี้ การแข่งขันค่อนข้างสูงของทาง ไฟแนนซ์เขาดอกเบี้ยพิเศษอยู่แล้วนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย หรือลูกค้านะครับผมที่คิดจะเอารถเก่ามาขายให้กับทีมก็ได้นะครับผมเอามาเชิญซื้อรถมือสองของเราได้เช่นกันนะครับ ก็เบอร์โทรติดต่อด้านล่างทีมได้เลยนะครับผม สำหรับลูกค้าและก็ท่านผู้ชมนะครับที่ชมกับทาง Channel ทีมอยู่ตอนนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับที่เป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้กับทีมด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์ต่อๆกันไปเลยสำหรับใครที่มีเพื่อนที่สนใจในแบรนด์ของ Honda นะครับผมก็ รบกวนฝากด้วยครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวทีมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ